สวัสดีวัยรุ่นด้วยนะครับ อาจจะมีเสียงเด็กนะขออภัยด้วย <laughs> หาเวลาจอบร้อยทำอยู่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย หลาเอ้ยคำเอ้ย ดุเดือดจริงๆแถวนี้ ที่สู้กับคอสมอสนี่ไม่ใช่อะไรนะ มันค่อยทดลองพลังง่ายนะครับ มันค่อยแปลงร่างได้ ตัวอื่นแม่งเข้ามาเตะแล้วแน่นอน <laughs> นี่ โอ้ no no I am not no ทำไมทำแบบนี้คอสมอส ทำไมถึงทำแบบนี้ double ริวคิก ทำไมถึงทำแบบนี้ฮะ มันกดได้ท่าเดียวนะครับ <laughs> ซึ่งแน่นอนผมจะไปทำในเนื้อเรื่องนะ ให้ผมเดาอีก2ท่า อีก2ท่าเป็นการฮิว แล้วก็ใช้พลังร่วมกับจัสติกนะครับ เป็นการฮิวกับใช้พลังร่วมกับจัสติก ท่าประสานนะครับ ในนี้เราจะไม่ได้เล่นหรอก มันมีแค่ท่าเดียวนะครับ ผมจำได้ เอ้ย ทำไมมันเก่งขึ้น ทำไมมันเก่งขึ้น โซลอีตนานานาโอกุในคิวคายเตไฮนานานา What โคอิโนโฮชิโบ เอาอะไรวะ ฮาวนาโนฮาราทีนคีฮิโตฮิฮิโต เฮ้ย คอสโม เดี๋ยวเดี๋ยว กูไม่ยอมแพ้หรอกนะไอ้สัส จีดัสนาฮาซีมา มันโหพอมันแปลงบ้านล่างแล้วจับยากเว้ย ย่า โอโนนิโคโรวานิวาย ผมจะพิสูจน์ให้ดูนะ เห็นไหมมันขึ้นแค่สามเหลี่ยมนะครับ ใช้ได้ท่าเดียว <laughs> ฮะ น่าเสียดายซะจริงเลย เด็กน้อยเงียบๆเงียบๆขอตัดฉากนะ ขอตัดเป็นช่วงๆเอา เด็กมันเสียงดังอะครับขออภัยนะเนอะ <laughs> ต้องทำแบบนี้ ต้องทำแบบนี้มันคือวิธีเดียวนะครับ ที่จะทำให้ผมปลอดภัย จากเสียงเด็กทั้งปวง เด็กเหลือคอแถวนี้นะครับ มันคือวิธีเดียว จัสติกมันจะให้เราแปลงร่างไหมเนาะ กูต้องแปลงทั้งสองร่างไอ้เหี้ย หนึ่ง สอง นั่นไงกูว่าละไม่ให้กูแปลงร่างเฮ้ยสองลูกเออนั่นแหละสวยครับพี่ เออ โอ้ โอ้ยจัสติกไคเซอร์ ชิโรกาเนะ น้องแค้นพี่ใช่หรือเปล่าเฮ้ย ยอมรับมา โอ้ย จ้าจ้า ฮ่า ฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮ่า ฮึบเอา เออ จ้า จ้า ฮะ โอ้ลีลาพี่เยอะนะ ฮะ ฮะ ชัว ฮะฮะฮะ อย่า เอา นี่ อ่ะสองรูเลยเหรอ ถ้าให้เดาน่าจะเป็นท่าเดียว น่าจะเป็นท่าเดียวกัน Get right โอ้ ฮะฮะ ฮะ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  ฮะ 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 ชัวเอา สามเหลี่ยมไหม ชัดเจน อุ้ยสุดยอดเลยว่ะ ฮะ ฮะ โอคุนีนะฮาวนาโนฮะ ชัว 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 สวย เฮ้ย เออ จ้า จ้า ฮะ อ๋อ ท่าเดียวกันจริงด้วยท่าเดียวกัน เอื้อ สู้จนฟ้ามืดไอ้ <laughs> ด่านนี้แม่งเป็นอย่างนี้เลยด่านนี้เนี่ย สวัสดี เอ้ยไม่ใช่ <laughs> สวัสดีแล้ว <laughs> ลืมแล้วลืมแล้ว จะสวัสดีแล้วกู เอ้ย จะสู้ตัวเก่าด้วยทำไป <laughs> ขอไปครับคุณผู้ชม ลืม ลืม หอมอาลืม คือมันตัดเป็นช็อตๆไงมันก็งงไง เออ <laughs> สวัสดีแล้วสวัสดีอีก สวัสดีวัยรุ่นซุกหีหมาด้วยนะครับ สวัสดีแล้วสวัสดีอีก สิ่งที่เราต้องระวังในการต่อสู้กับเลเจนด์ก็คือ อย่าปล่อยให้มันใช้ทำให้ตายได้ไม่งั้นชิบหายไปวอด ออนไงกูว่าแล้ว มึงเอางี้กูดีด้วย เอา โอ้เลเจนด์ไหม โอ้ใครออกแบบไอ้เลเจนด์วะ มึงจะเกินไปไหมไอสัตว์ เปลี่ยนร่างแล้วฟาวเวอร์บอล นี่ ให้กูจะสู้กับมันยังไงวะ ไม่มีทางเลือกแล้วต้องสู้เลเจนด์ ต้องสู้กับเลเจนด์ทุกวิธีทาง ต้องสู้กับมันทุกวิธีทาง ไอ้เหี้ยเลเจนด์แม่งเอาเรื่องว่ะ ไม่ได้การแล้วเหี้ย ไม่ว่าไงต้องปราบเลเจนด์ให้ได้ เชื่อในพลังดิ ฮะ ฮ่า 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 ฮ่าเปล่าประโยชน์นะเลเจนด์ ดับเบิลสตองริวคิก ได้ได้ได้สวยฮีจะแน่แน่แน่ เป็นไงล่ะ <laughs> เฮีย แม่งเลเจนด์มันไม่เปิดการ์ดให้เลยอ่ะ คือผมจะชกให้มันปิวไปไกลๆไง ผมจะเปลี่ยนร่างเป็นร่าง3ไง ไอ้ร่างที่2มันรีพลังให้ยังไงมันเสียเปรียบนะครับ โคตรเหี้ย สู้กับเลเจนด์มันไม่ใช่คำตอบว่ะ เลเจนด์ถ้าจะเล่นกับมันคือต้องเอาจริงนะครับ ต้องเอาจริง <laughs> ต้องเอาจริงทุกดอก ต้องแตกทุกน้ำ ต้องแตกในด้วย ห้ามแตกนอกนะ เดี๋ยวไม่ท้อง เล่นในน้ำดีกว่าสัตว์ประหลาดหุ่นยนต์น่ะ เออคือชอบเล่นในน้ำไง ในน้ำไม่ค่อยสดชื่น โฉกชึ่ง ฮะ มาเธอร์สวิต มาเธอร์สวิต ไม่รู้ว่าชื่อเฮียอะไรลืมแล้ว แปลงร่างใหม่ ไอ้เหี้ยมาเธอร์สวิตออน โน แปลงร่างใหม่ คอสมอสไอ้เหี้ย ไอ้เฮียมาเธอร์ โน เอา มันไล่มาแล้วพี่น้อง คอสมอสแม่งกว่าจะแปลงร่างได้นะพี่ โอ้ย ขอครั้งหนึ่งขอครั้งหนึ่ง แน่ <laughs> Rider Kick จ้า ซ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า อย่ามาดูถูกคอสโมแอนิโมนะย่า อ๋อ ก็จะแปลงละกว่าจะแปลงร่างเป็นร่าง3ได้ <laughs> ต้องดูเดือดแบบนี้ดิถึงจะสนุกฮะ ก็มา ย่า เอาเลย เออ ชา ฮะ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  ฮะฮะฮะ ฮะเอา ย่า เออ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  เออ เออย่า เฮ้ยย่า เอา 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 เอากูตายกูตาย เอา เดี๋ยวหมายความยังไงอ่ะ เชื่อ อย่าคิดนะว่ากูรู้ไม่ทันมึงจะทำอะไร <laughs> โอ้โห สู้ตาย สู้ตายอยู่แล้ว <laughs> เฮีย โอ้ย ถ้าไอ้ร่างสามมันรีพลังให้กับศัตรูด้วยเนี่ยมึงตายแค่นั้นแหละนะครับ จงสรรเสริญซะ กับสามเหลี่ยม โซ่
た希望。それを信じてジャスティスは人類のために立ち上がったのだ。
อะไรแล้วกันหนาวะไอ้พวกสเปาลังเค มันเลยท่าฮิวกับท่าประสานนะครับ เรามาใช้กันเลยดีกว่า เย่า ฟ้า ชิวชิวฮีฮีลายฮีลายฮัว เย่า ฮัว ฮะฮะ ไอหมาเธอเนี่ยมันตายยากลำแสงพี่คาดเออ เอาทำไมมึงตีแต่กูล่ะ โอ๊ย หนี นะนะนะ กิตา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  โฮชิโว แอคนาฮิมาฮิโตเฮ้ย มันหลบกูได้จ้ะฮะ ฮะ ชะฮะฮะ ฮะ ฮะ ยะ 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 ฮะ เออ สวยหิวเรียบร้อย รวมพลังกันต่อสู้รอบนี้ อย่า เอาไปกินซะมาเถอะ ฮะ อุ้ย มาเธอสวิต ย่า ฮะ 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 อ่ะจะติกทำยังไงอ่ะ อ๋อ อ๋อทำอย่างนี้เอง <laughs> อ๋อ อะไรกูมองไม่เห็นเลย โอเคพอเท่านี้แหละ ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ